สวัสดีครับ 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 ผมไกด์พระชนครับ รักใคร รอใคร ได้ยินไหมนะฮะ ยังไม่รีบออกมาอีกเหรอเล็กฮะ สวัสดีครับทุกคนครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะฮะเข้าสู่งานวันเกิดริทนะทุกปีเราก็จะมาเจอกันอย่างนี้ วันนี้เรามาเจอกันที่บ้านราชาวดีนะครับผมที่ตรงนี้เขาเรียกปากเกร็ดใช่ไหมปากเกร็ดนะจ๊ะโอ้โหเดินทางมาอย่างพร้อมเพรียงเลย ทุกคนรักทุกคนรอเขาคนนี้ และเขากำลังจะปรากฏตัวต่อหน้าเราทุกคน ขอเสียงปรบมือต้อนรับฤทธิ์เรืองฤทธิ์สิริพานิช นี่นะครับการปรากฏตัวครับนี่ ยังเอาเบาเบาไปเบาไปเอาเสียงปรบมือต้อนรับและกรี๊ดต้อนรับฤทธิ์เรืองฤทธิ์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับฤทธิ์สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่แฟรงค์ฮะ โอ้โห นี่เรียกเปิดตัวตั้งแต่หน้าปากซอยเลยนะฮะ
ทำไม ใช่ใช่
นี่แทบจะรู้สึกผิดแทบจะวิ่งมา คือไกลมากเลยทีเดียว
เออ เออเออเออนะเอาเก่าทักทายทุกคนหน่อย
สวัสดี
อย่างเงี้ย
ไม่ใช่เหรออ๋อ
เออนานๆเจอกันที
คุ้นเคยกันไงสนิทกัน
คุ้นเคยกันเอ้ยไม่ได้เจอกันนานเฮ้ยเรา
เอา
ขอกอดสักทีก่อนได้ไหม
อ๋อได้ฮะได้อาบน้ำไหมยัง
อาบแล้วสิ
อ๋อ
อาบแล้วสิเออโอเค
ได้ เดี๋ยวใจเย็นก่อน
อะไรอะไรใจเย็นก่อนนะ
ให้ ฮะ ยังไม่ถึงคิว
เฮ้ย
เอ้ยเดี๋ยวนะ
แกต้องไม่รู้
แล้ว อันนี้คืออะไรนี่ เอาเริ่มแล้วเหรอ
แล้ว
นี่เป็นอะไรกันอ่ะ
<laughs>
เธอคิดถึงกันบ้างไหม
ขอตรงจังหวะด้วย
อยากรู้ว่าไม่ได้เจอเธอคิดถึงกันหรือเปล่าอยากรู้ว่าไม่ได้เจอเธอคิดถึงกันบ้างไหม คิดถึงเธอขนาดไหนจะทำให้เธอได้รู้ กอดกอดหอมแก้มเธอให้รู้ว่าคิดถึงเธอที่สุด จะร้องตะโกนดังๆว่าคิดถึงเธอแค่ไหน คิดถึงเธอแทบขาดใจไม่รู้จะคิดยังไงฉันก็คิดถึงเธอ ยังไง ไม่ฉันก็ที
น่ารักมาก
น่ารักสุดๆเลย
ที่ท่านเพิ่งชมจบไปนะครับเป็นจินตลีลาประกอบการดำน้ำของคุณฤทธิ์นะครับ
ไม่ใช่ เป็นแสดงโชว์ใช่ฮะ
อ้าว
สงสัยว่าทำไมสองคนนี้ไม่ใส่กระโปรงขาวเหมือนเพื่อนนะฮะ ฮะ
ได้ลองแล้วครับได้ลองแล้วครับมันมาได้แค่นี้เอง เดี๋ยวก่อนเขามีเกณฑ์อะไรไหมที่จะเลือกคนมาโชว์เนี่ยเขาเลือกที่ไหน อ๋อ เขาเลือกที่หน้าตา
อ๋อเอาเรื่องที่หน้าตา
ใช่
เอ๊ะนี่เรียงจากมากไปหาน้อยหรือน้อยไปหามากนะ อ๋อ โอ้โหมองแรงเลยทีเดียวเชียวอย่ามองแรงฮะเดี๋ยวลูกตาหลุด
อ้าว
เอาไปแล้วเหรอ
คนเอื้อนสงสัยอย่างหนึ่งคนพวกนี้เวลาเขาจะมาเขาจะไปเขาต้องพูด3
ครับ
4 3 4
ไม่ใช่ leader ไง
อ๋อ
leader มีอะไรต้องไปด้วยกัน
เอาล่ะนี่รู้สึกไงบ้างกับโชว์พิเศษ
เอาจบแล้วเหรอ
จบแล้ว
อ๋อเมื่อกี้คือโชว์เปิด
โชว์เปิด
โอ้ เหมือนเป็นประธานในกีฬาสี
สมองเองทำงานหนักเลย
ไม่ใช่คือมายังไม่ทันเตรียมตัวไง
อ่าฮะ
ก็งงนิดนึงเอายังไม่ทันพูดอะไรเลยเอามีโชว์ปุ๊บสามสี่จิ๊บจับจิ๊บจับจิ๊บเอา อ๋อ
จิ๊บจับจิ๊บจับเสียงเหมือนกินขนมจีนมากเลย
อ๋อนะฮะก็
เออ บอกเลยรู้สึกไงเมื่อกี้กับ
อ๋อเมื่อกี้ อ๋อก็น่ารักดีฮะ
ทักทายไปเลยทักทายไปเลยด้วย
อ๋อ
ทักทาย
คือพี่ให้ทำอะไรบ้างเนี่ย
สองอย่างพร้อมกัน
อ๋อครับเอาทักทายก่อนดีกว่า
ทักทายก่อน
ก็สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับสวัสดีครับ สวัสดีฮะ จริงๆก็เจอกันตั้งแต่รอบเช้าแล้วเนาะนะครับก็เพิ่งมา เจอกันอีกรอบนี้ ไม่บอกทำไม ก็วันนี้นะครับก็เป็นเหมือนงานย้อนหลังเนาะ เกิดไปแล้วนะฮะ เกิดไปตั้งแต่ 20 มิถุนายนนะฮะ
งานย้อนหลังโอ้โหไม่หันมาดูเลย
อ๋อเมื่อกี้คือ
ต่อครับ
อ๋อเล่นมุกเหรอฮะเอาลองโทษทีครับโทษทีครับ
เล่นมุกครับผม ครับผมอย่ายืนติดขอบมากเดี๋ยวไม่เห็นกู
นะครับก็ดีใจนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่มางานของลินในวันนี้นะครับก็ คือดีใจที่แบบว่ามันผ่านเวลาไปเรื่อยคือกราฟมันไม่เป็นอย่างนี้นะฮะคือกราฟมันไม่เป็นขาลงนะครับแบบจาก ปีแรกๆเราจัดกัน700-800 คนใช่ไหมฮะปีหลังมาก็มันไม่ลงมา600 500 400 300เหลือกัน3คนจัดงาน Happy Birthday to you อย่างเงี้ยมันก็ คือมันไม่เป็นอย่างนั้นไงคือดีใจที่แบบว่าเขายังแบบอยู่กับลิศแบบเหนียวแน่นเท่านี้ทุกๆปีครับไม่ต้องเพิ่มขึ้นก็ไม่เป็นไรนะครับเราเท่าเดิมอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆแต่นานๆก็พอ
ไม่เป็นอย่างนั้น ครับ นี่
นะฮะ ก็ ขอบคุณทุกคนมากเลยคือไม่อยากพูดเยอะเพราะว่าคิดว่าเดี๋ยววันนี้ทั้งวันเดี๋ยวก็จะพูดเยอะอยู่แล้ว
เดี๋ยวมีเรื่องให้พูดเยอะแยะเราจะมีคำถามที่ให้ถามกันด้วยเราจะหยิบคำถามมาที่ด้านหลังนี่แหละไม่ต้องคิดคำถามเองละ
ใช่ ไม่ต้องคิดแล้ว
หยิบมาเลยอยากตอบคำถามใครหยิบออกมาได้เลยนะแต่ก่อนอื่นงาน
เอา
Happy Birthday เนี่ยเดี๋ยวก่อนสิยังไม่ถึง
ยังใช่ไหม
ยัง
นี่กำลังจะเดินไปหยิบแล้วเนี่ย
รู้จักรอปะ
อ๋อ ฮะ แต่ก่อนอื่น
แต่ก่อนอื่นจะให้เหมือน
ครับ
Happy Birthday to you ทันที
ทูอยู่
มันต้องมีเป่าคงเป่าเค้กคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องมาเอาถือคงถือเค้กให้ใช่ไหมเราจัดกันเลยไหมขอเสียงปรบมือต้อนรับครับคุณพ่อไพบูลย์และคุณแม่ลำไย
อ๋อ เหมือนไม่ได้มาด้วยกันเลยนะฮะ
นะครับผู้นำเข้าและผู้ส่งออกฤทธิ์นะครับ อย่างเป็นทางการ
เชิญฮะ เคยเจอกันแล้วนะฮะ พวกเราเคยเจอกันแล้ว บอกเฉยๆฮะ
บอกเลย เป็นไงคุณแม่ทักทาย ฝ่ายชายหน่อย ม คุณแม่ทักทายด้วยเสียงหัวเราะครับ
สวัสดีค่ะแฟนคลับทุกคนค่ะดีใจที่ปีนี้ยังเหมือนเดิม ขอบคุณทุกคนค่ะ
คุณพ่อหน่อยครับคุณพ่อ ว่าเขาว่าจะ เปิดตัว
จะเอาเหมือนเดิมไหม
ทักทายทักทายฮะ
สวัสดีครับแฟนคลับทุกคนครับเหมือนเดิม
เหมือนเดิม ใครไม่รู้ไปเปิด YouTube ดูของปีที่แล้ว หรือจะไป 4-5 ปีก่อนก็ได้เพราะว่าทุกปี
พูดเหมือนเดิมครับ
เอาล่ะตอนนี้เราจะร้องเพลงเพลงหนึ่งพร้อมกันนั่นคือเพลงเพลงนี้3 4
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you.
1 2 3 Happy birthday
ผมนี่เป่าไม่ถูกจังหวะเลย
เอา1 2 3เป่าก่อนปุ๊บแล้วเรา Happy birthday 1 2 3เป่า พอเป่าปุ๊บหนึ่ง
ก่อนแล้วอ่ะ
Happy birthday to
ขอบคุณครับขอบคุณครับเค้กน่ารักมากเลย
เป็นการเป่าเค้กวันเกิดที่จังหวะพยักพเยิดมาก
ไม่ได้เป่ามานานแล้วไม่ได้เป่ามาเป็นปีแล้ว
เอา เป่าปีละครั้งได้ไหม
ใช่
อ้าวคุณแม่ครับอวยพรวันเกิดลูกหน่อย เหมือนเดิม
ก็เหมือนเดิมค่ะปีนี้ก็เหมือนเดิมก็ขอให้มีความสุขมากๆเจอแต่สิ่งดีๆเจอแต่คนดีๆมีแต่คนรัก <laughs> แล้วก็
ครับ
ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด รักครอบครัวรักทุกคนรักแฟนคลับ แล้วก็มีความสุขมากๆค่ะ
อยากให้ช่างวิดีโอรบกวนนะฮะถ่าย sequence นี้ไว้ให้ชัดแจ้งเลยนะฮะปีหน้าเราจะไม่มีแล้วครับเราจะเปิดวิดีโอแทนนะฮะเพราะมันจะเหมือนเดิมคุณพ่อครับเชิญครับ
ครับพ่อก็เหมือนแม่นะ
เอาไหม
เหมือนเดิม
จบแล้ว
คุณพ่อบอกว่ารีบจะไปกินกาแฟต่อ ร้านเจ๊คาเฟ่ก็อร่อยจริงๆเอาละครับผมมาเป็นภาพที่แสนอบอุ่นนะฮะอิ่มอกอิ่มใจขอเสียงปรบมือให้คุณพ่อคุณแม่ด้วย ขอบคุณครับ เอาล่ะขอบคุณครับ
อ๋อ
ขอบคุณแปลว่าคุณพ่อคุณแม่ไปได้แล้ว
คือไม่ใช่แค่พ่อแม่ที่งงนะฮะ
ได้ไหมครับ
บางทีลิศก็งงเหมือนกัน ฮะ
เอาล่ะ
ครับ
ตอนนี้เราเดี๋ยวเราจะมีคำถามที่จะ
อ๋อ
ให้ตอบอยู่แต่ยังไม่ตอบตอนนี้
ยังอีกแล้วเหรอ
เราไปสู่พิธีการอีกการหนึ่งนะฮะซึ่งเมื่อเช้าเนี่ยเราได้ทำบุญร่วมกัน
ฮะ ครับ อ๋อใช่ครับ
นะฮะกับน้องๆที่บ้านราชาวดีแห่งนี้แล้วก็ได้มีการรวบรวมเงินบริจาคนะครับที่จะมอบให้กับบ้านราชาวดีครับและตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะทำบุญร่วมกันนะครับผมเดี๋ยวจังหวะมอบเงินนะให้เราทุกคนพนมมือพร้อมกันเพื่อที่จะส่งมอบเงินไปด้วยกันนะครับผมเอาล่ะตอนนี้ต้องขอเรียนเชิญครับผมผู้ปกครองสถานสงเคราะห์
ครับ
เด็กพิการทางสมองและปัญญาบ้านราชาวดีครับคุณสุวรรณพรหมผลขึ้นมาเป็นเกียรติรับมอบเงินบริจาคครับขอเสียงปรบมือท่านครับ และแฟนคลับนะฮะและริทนะฮะรวบรวมเงินกันได้ทั้งหมดนะฮะ 126,888 บาท เอาเรา ส่งเงินไปด้วยกัน สาธุ
ถ้าฉันกล้ากว่านี้ฉันจะเข้าไปเองไม่มัวแต่เกรงแต่เร่งรอ
ขอบคุณครับขอบคุณครับเอาละสาธุพร้อมกัน1 2 3สาธุ ครับผมขอเสียงปรบมือต้อนรับปรบมือให้คุณสุวรรณด้วยนะครับ เอาล่ะ ต่อไปเรามาเล่นเกมกันดีกว่าไหม
ครับ
อยากเล่นเกมไหม
อยากแล้วฮะ
อยากเป็นกรรมการนะ
เอาเป็นกรรมการ
ดูเขาเล่นเกม
อ๋อ
ถ้าเกิดเล่นเกมแล้วมี6เกมไม่เล่นใคร
คือสรุปคำถามที่ยังไม่ตอบ
ยังไม่ตอบ
ยังนะ
เหมือนรายการไง
ถ้าไม่เกินตั้งแต่ต้นงานยิ่งตื่นเต้นกับการตอบคำถามมากเลย
เราต้องยิง teaser ตลอดเวลาว่าเดี๋ยวจะมีนี่เดี๋ยวจะมีนี่
อ๋อ อ๋อ ฮะ
พร้อมนะ
เล่นเกมก่อน
เล่นเกมกันเกมแรกชื่อว่าเกม
ครับ
โอ้ยปีนี้อ่านสคริปต์ไกลขึ้นเยอะเลย <laughs> มาปีแรกจำได้นั่งอ่านอย่างนี้ปีนี้อย่างนี้ละปีหน้าต้องวางไว้ขอบ
ฮะสายตายาวสายตายาวฮะ
ลำดับต่อไปเกม โยนลูกบอลลงตะกร้าอุปกรณ์มา
อ่า
อุปกรณ์มีลิฟต์1อัน
ฮะเดี๋ยวคือนี่เป็นลูกบอลหรือเป็นตะกร้า
เป็นตะกร้ามีลิฟต์1อันลงมาเนี่ย
อ๋อ
ทำไมต้องเดินทางยาก
ทางตัน
อุปกรณ์ทำตัวให้เป็นอุปกรณ์
คือตอนนี้พี่จะฉุดกระชากลากดึงนี่แบบนี้ไปตามพี่หมดแล้วเลยตอนนี้
ยืนตรงไหนทีมงานมาช่วยพี่จัดอุปกรณ์หน่อยเร็ว
ฮะ
นี่นะฮะ
คือลงมาเล่นเกมข้างล่างว่างั้น
เราลงมาเล่นเกมข้างล่างคุณเป็นอุปกรณ์คุณอะ
ครับ เป็น อ้าว
จริงๆซีเรียส
เอา อยู่ดีก็โดนดุ
นี่ อะไรนะสี่คู่ครับผม นี่ ผูกเอวไว้
ผูกเอว ฮะไม่ต้องผูกกว้างนะครับดิสเอล28นะฮะ แล้วก็เอาเล็งตรงนี้ฮะ
ครับผม
เล็งไม่ใช่
กติกาง่ายๆเดี๋ยวเรามีสี่คู่แต่ละคู่จะมีคนผูกเอวอยู่หนึ่งคน
ข้างหน้า ครับ
นะฮะแล้วก็มีคนโยนอีกหนึ่งคนเราจะให้เวลาทั้งหมด30
อ๋อ
วินาทีนะครับผมโยนลูกบอลเนี่ย
ฮะ
ให้เข้า
เฮ้ย
ให้อย่าหลบแต่กันนะอย่าหลบสิ
อ๋อคือเอานี้รับ
เอานี่รับถูกต้องอ๋อโยนลูกบอลให้
อ๋อ ไม่ได้ใกล้เลย
โยน
เดี๋ยว
คุณลง
จะเข้าไหมครับวันนี้
คุณแล้วคุณเวลามันลงมาเนี่ยอย่าไปฝืน
ฮะ อ๋อ
ให้รับ
อ๋อให้อ๋อ
ให้รับตาม ง่าย อย่างนี้เป็นต้น
อ๋อ
30 วินาทีทีมไหนทำได้มากกว่ากันทีมนั้นจะได้
ฮะ
ถ่ายรูป กับพี่เล็กเป็นเซลฟี่หนึ่งรูปนะ
อ๋อเป็นรางวัลที่พิเศษสุดๆเลยฮะ
ทำไมฮะ
มันไม่ใช่ง่ายๆนะการที่ได้ถ่ายรูปเซลฟี่กับลิศ
ไม่ใช่ง่ายเอาโทรศัพท์ส่วนตัวนะถ่ายนะแล้ว
นะฮะ ครับเอาโทรศัพท์ส่วนหัวไม่ได้นะฮะ ต้องเป็นโทรศัพท์ส่วนตัว
มุกอย่างนี้เธอก็ชอบกันเหรอ ฉันมีเพียบเลยนะ
ครับ ฮ่าฮ่า
รู้เรื่องนะรู้เรื่องนะเป็นกรรมการไปนะโอเคเอาละขอ
ดูเรื่องฮะ เอาเป็นกรรมการฮะ
แฟนคลับทั้งหมด4คู่นะครับ
สี่คู่นี่8 คนนะฮะ
4 คู่ที่8คนฮะ
เพื่อคูณเลขไม่ถูก4 คูณ 2 เป็น 8
โอ้โชว์4คูณ2ด้วย เอ้าเอามาเลยมาเลยมาเลยเร็วเร็วเร็วมาเลยมาเลย
ยก มาเลยฮะมาเลยฮะ